รถพลิกคว่ำควรทำอะไรเป็นอันดับแรกแนะนำนะครับดับเครื่องก่อนเป็นอันดับแรกรถรุ่นไหนบ้างพลิกคว่ำแล้วเรายกรถขึ้นเสร็จ ไม่ควรสตาร์ทเครื่องทันทีหรือว่าสตาร์ทเครื่องได้เลยหากต้องการสตาร์ทเครื่องควรทำแบบไหนก่อนถึงจะสตาร์ทเครื่องได้อย่างปลอดภัยเครื่องยนต์ไม่เสียหายและมีกรณีไหนบ้างที่สามารถสตาร์ทเครื่องได้ทันทีและสตาร์ทเครื่องไม่ได้เด็ดขาดถ้าเกิดรถพลิกคว่ำคนขับรถต้องตั้งสติให้ดีซึ่งผู้ใช้รถควรทราบเพราะรถแต่ละรุ่นแตกต่างกันลักษณะเครื่องยนต์ไม่เหมือนกันรถที่มีท่อระบายไอตรงฝาครอบวาล์วออกแบบนี้หลังจากพลิกคว่ำเอารถขึ้นเสร็จแนะนำให้เช็คความผิดปกติภายนอกเช่นหม้อน้ำแตกรั่วสายพานหลุดหรือเปล่าเครื่องยนต์เราอยู่ในสภาพปกติไหมแล้วให้เราเช็คระดับน้ำมันเครื่อง เช็คระดับน้ำมันเกียร์หากน้ำมันเครื่องอยู่ในระดับที่กำหนดหรือว่าอยู่ในระดับที่ปกติ รถรุ่นที่มีท่อระบายไอออกฝาครอบวาล์วแบบนี้สามารถสตาร์ทได้ครับเครื่องยนต์ประเภทนี้นะครับมันจะมีรุ่น แอล สองหก สองแปด สามสี่ ธรรมดานะครับ ดี ซี หกศูนย์ หกแปด เจ็ดศูนย์ หรือว่ารุ่นไหนก็แล้วแต่นะครับถ้ามีท่อหายใจออกมาด้านนอกสามารถสตาร์ทเครื่องได้นะครับส่วนรถที่มีท่อหายใจออกจากฝาครอบวาล์ว มายังท่อ ไอ ดี แบบนี้พอเรายกรถขึ้นเสร็จไม่ควรสตาร์ทเครื่องทันทีให้เราเช็คหม้อน้ำสายพานพัดลมต่างๆถ้าอยู่ในปกติต่อไปให้เราเช็คระดับน้ำมันเครื่องนะครับระดับน้ำมันเครื่องต้องอยู่ใน ขีดเท่าเดิมนะครับเท่าเดิมนั้นเท่าไหนนะครับ นี่แหละครับทำไมเราต้องเช็คน้ำมันเครื่องทุกครั้งก่อนออกไปทำงานเพื่อเกิดอุบัติเหตุแบบนี้เราจะได้จำได้ว่าระดับน้ำมันเครื่องก่อนที่เราจะออกมาทำงานนะครับมันอยู่ระดับไหนถ้าเรารู้ระดับแล้วรถเราเกิดพลิกคว่ำนะครับเรายกรถขึ้นมา เสร็จแล้ว ให้เราเช็คระดับน้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องต้องอยู่ในระดับเท่าเดิมเราจึงจะสามารถสตาร์ทเครื่องได้ แต่ก่อนสตาร์ทเครื่องแนะนำให้ดู ความผิดปกติภายนอกทุกอย่างยังปกติไหมน้ำมันเครื่องระดับน้ำมันเกียร์ครับ หากทุกอย่างนะครับอยู่ในระดับปกติสามารถสตาร์ทได้ครับแต่นะครับแต่นะครับตัวนี้ฟังนะครับถ้าน้ำมันเครื่องเรา มันลดลงมันลดลงกว่าเดิม อันนี้ห้ามนะครับห้ามสตาร์ทโดยเด็ดขาด แนะนำ ให้เราถอดหัวฉีดหรือว่าหัวเผา แล้วหมุนเครื่องยนต์ไล่น้ำมันที่มันเข้าไปในหัวลูกสูบออกจนหมด หรือว่าเราอาจจะสตาร์ทหรือว่าเราอาจจะสตาร์ทไล่น้ำมันออกแต่อย่าลืมนะครับอย่าลืมเราต้องถอดหัวเผาหรือว่าหัวฉีดออกก่อนทุกหัวนะครับค่อยบิดสตาร์ท ประมาณ หนึ่งถึงสอง วินาทีแล้วก็พอ หนึ่งถึงสอง วินาทีทำจนกว่าเรามั่นใจว่า น้ำมันที่มันตกค้างในหัวลูกสูบออกจนหมด เสร็จแล้วให้เราหมุน หัวเผาหรือว่าหัวฉีดเข้ากลับที่เดิมขันน็อตทุกตัวให้แน่นแล้วทำการเติมน้ำมันให้ได้ระดับ แล้ว จึงสตาร์ทเครื่องยนต์ได้นะครับกรณีที่เราจำไม่ได้ว่าน้ำมันเรามันอยู่ขีดไหนกันแน่ให้เราสันนิษฐานเลยว่ามันเข้าหัวลูกสูบคือถอดหัวเผาหัวฉีดออกนะครับแล้วทำการไล่สตาร์ทไล่หรือว่าหมุนไล่ออกให้หมดเพราะอะไรรู้ไหมครับที่ผมแนะนำว่าเราควรจะไล่น้ำมันออกจากหัวลูกสูบก่อน ถึงจะสตาร์ทได้ หากเราไม่ไล่น้ำมันออกจากหัวลูกสูบนะครับเราสตาร์ท พอเราสตาร์ทเสร็จ นะครับ น้ำมันที่มันอยู่หัวลูกสูบมันจะทำให้ก้านสูบคดงอ พอก้านสูบคดงอแล้วก้านสูบมีโอกาสหัก เมื่อก้านสูบหักแล้ว มันก็จะไปตีเสื้อสูบ เมื่อตีเสื้อสูบแล้วเสื้อสูบก็จะแตก เมื่อเสื้อสูบแตกแล้วเป็นยังไงครับทุกคน เสียตังค์ นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเราไม่มั่นใจว่าน้ำมันจะเข้าในหัวลูกสูบหรือเปล่า ให้เราทำการ ไล่น้ำมันออก ด้วยการถอดหัวเผาหรือว่าหัวฉีดออกทุกหัว ก่อนสตาร์ทนะครับแล้วกรณีรถพลิกคว่ำแล้วดับเครื่องไม่ได้ ต่อให้เราปิดสวิตช์กุญแจ รถก็ยังไม่ดับเครื่องยังเร่งควันขโมงเลยนะครับ แบบนี้เราจะทำยังไงให้เรายกรถ ขึ้น แล้วใช้รถลาก อันนี้นะครับห้ามสตาร์ทเด็ดขาดนะครับห้ามสตาร์ทเด็ดขาด อ่ะโทรหาช่างก่อนนะครับโทรหาช่าง แล้วลากรถนะครับกลับบ้าน ลักษณะแบบนี้ยังไงต้องได้ฟิตเครื่องใหม่นะครับเพราะว่าชาร์ปมันละลายถ้าเราสตาร์ท มันอาจจะทำให้เพลาข้อเหวี่ยงเราเสียหาย มากขึ้นนะครับเราอาจจะเจียข้อเหวี่ยงไม่ได้เราอาจจะได้เปลี่ยนข้อเหวี่ยงใหม่ หากเราเปลี่ยนข้อเหวี่ยงใหม่แน่นอนครับค่าใช้จ่ายสูงแน่นอนนะครับ หมื่นขึ้นนะครับหมื่นขึ้น เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเราเจอเหตุการณ์แบบนี้ ให้เรายกรถขึ้นแล้วลากรถกลับบ้าน โทรหาช่าง ทุกขั้นตอนที่ผมแนะนำมา หากฟังแล้วไม่สามารถทำเองได้ แนะนำให้ช่าง มาตรวจสอบแล้วทำการแก้ไขให้นะครับ สรุปก็คือสำหรับรถที่มีท่อหายใจนะครับ ออกด้านนอก แบบนี้ก่อนที่เราจะทำการสตาร์ทเครื่องให้เราตรวจสอบภายนอก ตรวจสอบน้ำมันเครื่องแล้วเราสตาร์ทเครื่องได้ทันทีสำหรับรถที่มีท่อหายใจเข้าท่อไอดีแบบนี้ ให้เช็คระดับน้ำมันเครื่อง หากรถห้ามสตาร์ทเด็ดขาดต้องไล่ น้ำมันที่เข้าไปในหัวลูกสูบทุกครั้งด้วยการถอดหัวเผาหรือว่าหัวฉีดทุกหัวออก แล้วทำการไล่น้ำมันออกจนหมด จึงจะสตาร์ทได้ แต่ต้องเติมน้ำมันให้ได้ระดับก่อน นะครับ จึงจะสตาร์ทได้สำหรับรถที่พลิกคว่ำดับเครื่องไม่ได้ ห้ามสตาร์ทเด็ดขาด ติดต่อช่างอย่างเดียวหากใครคิดว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆผู้ใช้รถทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อทำเหมือนกัน จึงอยากรบกวนทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับเพื่อนๆทุกกลุ่มผู้ใช้รถไถ ให้ทุกคนได้เห็น เมื่อเขาเจอปัญหาแบบนี้ เขาจะได้รู้วิธีการแก้ไขที่ถูกต้องขอบคุณครับ